สมัยสูตรเอวเมเอวเมสุตังเอกังสมมัญนภาสาเกสสวิหารติกัติระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิภูสังเคนาสัตทิมปัญจามเตหิพิภูสเตหิสัพเพหิวะอรหันเติสีธาสหิจาราโลกาธาตุหิเทวตาเยบูเยนะสันนิปติตาหนติพงคาวันตังท่าสนายาพิภูสังคันจะ อาจากโผจะตุนนางสาวรุวาสกายิกานังเทวานังเอตตาท้าโหสียังโขลปะคะวาสเกสุวิหารติกติราวัสสเมงมหาวเนมหาตาวิษ์ผสังเขนาักทิงปัญจมาเตหิพี่ปุสเตหิตเปหิวะอระหันเตหิอานเหิจะโลกาธาตุหิ เทวตาเยโพเยนะสันนิปติตาหวนติพระควันตันทัสนายะพิขุปสังค์จ่ายนุนันมายามปิเยนะพระขวาเตโนปัสสังกะเมยามาอุปัสสังกะมิตตวาพระขวัตตอันติเกปเจกะคาถาภาสอยามาติ อัตะโขต,ตาเทวตาเสยยาถาปินามาพะละวะปุริสุสัมมันชิตังวาอาห,า,า,หรอา,า,ารปาเสสาเรยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิตเชยยะอวาวะเมวะทาวาเสสุเทเวสุอันตะพระหิตาพระข้าวาตโตผูละตปะผูละหังสุ อาตโตาเทวตาพระขวันตังหาอิวาเทตวาเอากามันตังสัถนสุเอากามันตังติดตาโกเอากาเทวตาพระข้าปตูสันติเกอีมังคาถังอาภาสีมหาสาัมโายปะวะานัสเมิงเทวกายาตมาคาตาอาภาตามหาอิมังามาสามารถสามารถยังค่ากี่ตาเยวะ อปาราชิตฐสังคันตีอัตโขอปราชาเทว,วตาพระวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิีตะตะพิกาโวสมาทัตหังสุจิตตังอัตโนโอชกามสันสุสาราชีวะเนตานิขาเหตตวินทาดิยานิรักันติปันทิตาตี อาตะโกอัปรชาชเทวตาพัควันตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเจตวาขีรันเจตวาปรีคังอินทังขีรังโอหัดจากมะเมชาเตจะรันติสุธาวิมาลาวิมาลาย่างขูมตาสุาท,ๆๆนทันตุสูนางคติอาตะโกอัปราชเทวตาพะควโตสันติเกอิมังคาดังอาภาษี เยเกจีพุธันสุนันานคาตาเสนาเตฆามิสันติอปายยะภูมิงปะหายะมนุษสันเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติตีอาตภพวะคกวาพิู่อามันเตสีเยคุเยนาพิขเวทสัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคาตังทัสสานะยะ ปิขู่สังคันจะเยปิเตพิกาเวอะเหสุอตีตามัทานางอาารหันตสัม,มาสัมพุธทธาเตสามปิพระเข,า,ขาวันตานางเอตาปะระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยญาถาปิายหังเอตารหิเยปิเตพิกาเวพระวิสันติอนาคาตาัต ทานังอะหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกัวันตานังเอตตาปะระมาเยวะเอว,วาตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปีไมหังเอตารอาไรอจกิกิสามิพิกขเวเทวกายานังนามามิกิตสัมมิพิกขเวเทวกายานังนามามิทสัมมิพิกขเวเทวกายานังนาม,ามิตมัง ุนันดาตาทุกังมะนาสิกาโรธาภาวิสะมิติอิวัมพันเตติคูปิเตพิภูพระขวัโตปัจจโสสุมภะคะวาเอตตาท้าวโจอสิโลกามนุสกัสสัมิยะถาอมุมาตาทาสิตาเยสิตาคิริคภะลังปะหิตาตาสมาหิตาอุทุสีหาวะ สันลีนาโลมหังสาธิสัมพุโนโพธาตมะนาสาสุธาวิปัสสนามะนาวิลากิโยปัญจัตเตยัตตาวะเนกาปิลาวะเเวตัตโตอามันตยิสัทธาสาวกสระเนรเตีทวักายาภิกันตาตวิจนาถิขโวเตจะตอาตตาปะมักะรงสุตวาพุทธัสสานัง เจสามปัตุระหงยานังอามนุสสานทัสนังอเพเกสตะมัทขุมสหาสังอสาสตาริงตตังเอเกสหาสานังอามนุสสานามัทขคุมอภเเกนันตะมาธาคุมที่สาสภาปุตาอหุมตันจะสพังอภิญญายะวะเิกิตวานาจักุมา สัตตอามันตายิสัทธาสาวกีสรรนิรเตเอวกายาอภิกันตาเตวิชาณธาอภิกเวเยโวหังกิตายิสัมมขิราหิอนุปภัสสุสัตตาสหัสายาพระยะาขาภุมมากบิล่าวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสันติโนโหระมานาอภิกามุงพิขุนังสมิติงวะนัง ชะตสาเหมาวตายาตานานัตตะวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตญาตสินโนโมระมานาอภิการมงพี่ขุนนงสมิติงวันนางอาตาคิราติสหัสสายกาานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตญาตสินโนโมระมานาอภิการมงพี่ขุนนงสมิติงวันนาง ิเจเตโสละสะสหัสสยะขานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสันสินโนโมทมานาอภิกรมุภิขูนางสมิติงัวนางเวสานิตาปัญจสตตายะขานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสันสินโนโมทมานาอภิกามุภิขูนางสามิติงัวนางกุมพิโรราชกไหิโก เว้ปุนรักษาอเวสนังยวโยนังสตาสหัสังยะขานังปะจิรุปาสติกุมภิโรราชาก้ิโกโผกาสและไม่ติงว่านังพุริมันจะที่ตังราชาทาตาราโถปะสาสติกันทาพานางอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทนามามหาภารา ยิที ita, ina, ji, ansa, ่มันโตชุติมันโตวันนัว <K> ันโตยัสสันสีโนโมธมมนาอภิกามงคีขุนังสามิติงวนางถ้าขีนันจะทิสังราชาวินุนหโตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปฏิมหาราชายัสสันสีโสตตาปีตัสสาภาโวอินทานามามหาคารายิที่มันโตชุติมันโตวันนัวันโตยัสสันสีโนโมธมมนาอภิกามงคีขุนังสามิติงวนาง อติมันจะที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินางขานางอธิปติมหาราชายัสสาสิโสอุตตาปีตัสตาฟาโวะอินทนามามหาภาลาอิที่มันตัวชุติมันตัววันนาวันตัวยัสสาสิโนโมมานาอภิกามงภิกขูนังสม,มิติงวนางปุตตรันจะที่สังราชากวโรวตปัสสาสติยักขานางอธิปติมหาราชายัสสาสิโส อุตตปิตาสาภะโหอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยัสัสติโนโมธมานาอภิกาโมพิขูนังสมิติงวะนังปุริมิมัทิสังทัตตารัตโถทัิเนนาวิลุนาโกปัชิเมนาวิรูปโขเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมตจัตุโรทิสาทัตธันละมานาอัตขังสุ วเนกาปิลาวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาสถามายากุเวนกูเตนทุเวเตนทุวิโพจาวิโพโตสหจันทโนกามสิหจะกินดุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมเนโยจะเทวสุโตจะมาตาลิอิตา เสโนจักคันทพัพโหนโรราชาชโนโพกอาคูปัญจสิโเจวะติมพะรูสุริยะวัชสาเอเตจันเย,ยจะราชาโนคันทัพาสหาราชุพิโมธมานาอภิกามงพิขูนางสมิติงวานังอาถาภูนาภาานาคาเวสาลา,า,าสหา,าตัจักกา คำพระลัทตาราอาภูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตะราถาจากอาภูนาคายัสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสามิติงวนังเยนาคราเชตหาสารันติทิปาทิชาปากิวิสุทธะจักขูเวหายัสสตาเววะนัมัชปัปตา กิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอาภายันตาธานาคาราชาณามาสีสุปันนโตเมามาขมมะกาสิพุโทโสันหาหิวาจาอยู่ปะควาายันตานาคสุปันนา,ารนาณะมาังสูพุทงังชิตาวาชิระหัตเถนะ โมทางอสุราสิตาอาตารวา,าวาเตเตอิทิมันโตยสตานโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคษาเวปา,าวกิตติสุจิตติจะปหาราโณโมจีสหตสตันจะพระบิปุตานังสะเพเวโราจะนามกาสันนิหิตวาพาระเรงเสนังราหุปัฏฐะโมปะขะมุาามง สามารถโยธานิーー้พัฒนเตพิขูนังสานิตินวะนังอาโปจะเทวาปตะวีจะติเตโชวายุสาธาฆมงวารุณาวารุณาเทวาสุโมจายัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสาสิโนทัสเสตทัสธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสาสิโน โมทมมนาภิกามุงพิภูนางสามิติงวนานังเวณทูจทัเทวาสหมีจะอาตมาจะทูเวยมาจันทาสูปะนิสาเทวาจันดามางคูปุรากิตาสุริยสศูปะนิสาเทวาสุริยามางคูปุรากิตตาณขตานิปุรากิตตาวาอาคูมันท้าวาลาหากาวาสูนัางวาสาวเศตโส สักปะพะพูปาคภูรินทะโรทะสีติทะสรกากายะสัพเปนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมันนาวันโตยัสสสสีโนโมทัมานาอภิกามวงพิ่ขุนังสมิติงวะนังอาทาภูสหภูเทว,วาชาลามัคิสิขาวิวาอาริทากาจะระโรชาจะคุมมาปุภานิภาสีนาว,วารุณาสหธรรมะาจาัก อาจโจอตาจากรเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาโกอาโกวาสาวเนสินโนนาเีเตนาตะกายาสเินานาตะวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยักษาสินโนโมระมานาอภิกรรมงพิภ no ูนางสาวมิติงวานังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมา กิตาปดูสิกาอาคูอาคูมโนปตูสิกาอาถาคูหะระโยเทวเยจะโลหิตตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวยะสาสิโนทัสเตตทัสตากายตเวนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสานิโนโมระมานาอวิกามงคิขูนันสมิติงวะรางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขานัสาสหะ ภูราตะกายห่างปาโมขาอภูเทววิจักขนาสธามมตาทหาราคาชามมตตาจายัสสิโนภาณยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวาสติทัสเตทัสธากายา ภเพนนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสานิโนโมรมานาอภิกามุงพิขูนางสามิติงวะนางเขมิกาเขมิยาดุสิตายามากาทกาจายัสสานิโนสัมพิตกการามาเสถาโชตินามาจะอัสตะกะวาสิมาโติโนอาคูอาราคูปารานิมิตาทัตติตีดัตรากายาสปพนาตะวันนิโน ผิทีมันโตชิ่อผมันโตเนืวันโตยัสสันติโนโมทามนาอวิกาโมทิขูนันสันิตินวะนัมสัคเทติเทวานิกายาสเินานัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอคันฉึงเยจันเยอาทิสาสหะภวตชาติมังคีรังโอภาตินะมะนาสวังทักขีโมฆะตะรังนาคังจันทังวะ อาศิตาติตังสุครามาปรมัตโตจะปวดตาอิทิมัโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสมปาฆาตมิตริงว่านังสหัสสปรามาโรกานางมหารามะพิตติอธิอาปปันุปปันโนชุติมันโตเิสมากายโยยัสสุโสอธิเตอิสลาอาโกปัน เจกวาสวัตติโนเตสันจะมัชตูอาคาหารตโตปาริวาริโนปาริวาริโตเตจะสเปอภิกกันเตสินเทเทเวสพระมกมาราศีนาภิกามิปัสสัจกันหัสัมมันทิยังเอตคันหาหาพันธาถะ หลัเคหนะ้าพันธามาถูโวสมันตาปาริเวปาริวาเรธามาโวมุนจิตะโกจินางอิติตาดามหาเสโนกันหะ โสปจุทาวติสังกุโทอะยางวเสตันจัตพังหาพิญญายะววิกิตวานาจักุมาตโตอามันตยิสัทถาสาวกีสารเนรเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชาณาถาภิกขะวเตจะาตตปะมัครุงสุตวาพุทธาสาตานัง วิตารากีหิปากามมงเนตังโลโลมันติอินชายุงอะเพวิชิตาตังขามาภะยาติตายัสสานโนโมทันติตาอุเตหิสาวเกเตเชชะเนสุตาติ